รถตัวสูงก็บรรทุกได้ครับนะฮะเราอยากปรับแต่งเพื่อจะเอามาบรรทุกได้นะครับเราก็ต้องปรับแต่งเสริมแหนบให้พอเหมาะนะฮะ Highlander ครับ เมื่อเช้าก็ทำไปแล้วหนึ่งคันนะครับก็ฝากติดตามคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับซึ่งเราทำไปแล้วสองคันสำหรับวันนี้นะฮะ แหนบก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับเราใช้แหนบยี่สิบมิล นะฮะข้างละสองแผ่น ของลูกค้าเขามีมาแล้วนะฮะหนึ่งแผ่นนะครับแต่แหนบไม่พอนะฮะเราจำเป็นที่จะต้องเสริมเข้าไปอีก เพื่อจะให้รับน้ำหนักได้อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายเพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วเราจะลองเทสน้ำหนักประมาณสักสองตันด้วยนะครับ แล้วเราจะทำทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเทสน้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะครับ แหนบก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ ใส่แหนบยี่สิบมิลเข้าไป ข้างละสองแผ่นนะครับเป็นแหนบยาวตรงรุ่นของเขาเลยนะฮะตอนแรกรถลูกค้ามาแหนบเขาไม่ยาวนะครับแหนบเขาจะเป็นชิ้นนี้นะครับ แหนบเขาจะมาชิ้นนี้แล้วก็ มารับช่วงน้ำหนักตรงนี้นะครับเขาไม่ได้มารับน้ำหนักที่หัวซึ่งทางอู่เราก็เลือกแหนบที่เป็นยาวตรงรุ่นนะครับ เพราะว่าจุดรับน้ำหนักจะต้องอยู่ที่หัวตรงนี้นะฮะมาสู่ปลายแหนบตรงนี้นะครับ จุดรับน้ำหนักจะต้องรับที่หัวเลย <laughs> มีรูถึงสามรูอ่ะหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมมันมีรูอยู่สามรูเราก็ใช้แหนบนะครับที่เป็นแหนบเอ่อเขาเรียกว่าแหนบเทียบ <laughs> แหนบเทียบเท่านะฮะเราไม่ได้ใช้แหนบตัวยาวเอามาตัดทั้งหมดสามตัวนะถ้าเราเอาแหนบตัวยาวมาตัดทั้งหมดสามตัว นะครับเขาจะไม่มีรูแบบนี้ แต่เราใช้แหนบตัวสั้นนะครับแหนบตัวซี่สั้นเป็นสั้นแบบตรงรุ่นอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะเป็นรุ่นอื่นนะไม่ใช่ตรงรุ่นของเขา นะฮะโดยการที่เราผสมเข้าไปได้นะฮะแหนบก็จะมีราคาถูกราคาแพงหรือว่าราคาที่สูงและราคาที่ต่ำดังนั้นแหนบตัวสูงเนี่ยนะฮะแหนบเขายาวเนี่ยค่อนข้างมีราคาที่แพงกว่า ซึ่งเราก็ใช้แหนบตัวสั้นเอามาผสมได้แหนบเขาจะราคาถูกกว่าครับเออหลายคนเดี๋ยวอาจจะสงสัยนะทำไมมันมีสามรูนะครับ ทำไมแหนบของคนอื่นเขาไม่มีรูแบบนี้จะมีอยู่แค่สองรูหัวท้ายสำหรับแหนบชุดบนเท่านั้นนะฮะ แต่เรามาผสมได้ครับเราก็สามารถที่จะช่วยลดต้นทุนให้กับลูกค้าได้นะฮะ เพราะว่าแหนบตัวสูงนั้นก็จะมีราคาที่สูง นะครับ เราก็จะเตรียมตัวใส่แหนบนะฮะ ประมาณนี้ คราวนี้ก็จะมีแหนบชุดบนประมาณสี่แผ่นนะครับแล้วก็ใช้แหนบขั้นกลาง หนึ่งแผ่นนะครับ เพื่อให้รถลอยขึ้นอีกนิดหน่อยแล้วก็ให้เหลือช่วงเด้งนิดหน่อยนะครับซึ่งขับนิ่มได้ตามปกตินะฮะเดี๋ยวคราวนี้ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ตอนนี้เราทำรถเสร็จแล้วเราก็ลองเทสรถให้ลูกค้านิดนึงนะครับคันนี้นะฮะใส่ของประมาณสองตันพอดีพอดีนะฮะสองตันก็นั่งเผาพอดีพอดีนะฮะแต่ลูกค้าเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาใส่ของแค่ประมาณตันเจ็ดตันแปดเองนะครับเขาไม่ได้ใส่ถึงสองตันกว่าแต่เขาเผื่อไว้นะครับเผื่อไว้เพื่อให้มันมีช่วงเด้งช่วงยืดหยุ่นบ้างแต่เราทดสอบคือใส่น้ำหนักไปเลยสองตันนะครับเราจะให้ดูทรงแหนบทางด้านหลังก่อนนะครับ รถไฮแลนเดอร์นะฮะคัสซีตรงกลางเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงนะครับก็เลยกลายเป็นว่าจุดรับน้ำหนักเขาก็จะได้น้อยนะครับคันนี้เขาใส่แหนบยี่สิบมิล นะครับข้างละสามแผ่นนะครับแต่ลูกค้าก็มีมาเองแล้วนะฮะหนึ่งแผ่นนะครับเราก็จัดแหนบทรงนี้ให้เลยใส่ลูกยางหนุนหาให้ให้สูงขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อให้เขารับน้ำหนักได้ไวสองตันของเขานะฮะลูกยางนั่งพอดีพอดีนะครับ แทบจะไม่เหลือช่วงยืดหยุ่นเลยแต่ว่าลูกค้าเขาต้องการแค่บรรทุกประมาณแค่ตันแปดนะครับ อ่าหรือว่าไม่เกินสองตันสองตันนิดหน่อยอย่างเงี้ยเขาจะบรรทุกอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าตัดลูกยางช่วยได้ก็จะเหลือช่วงเด้งนิดหน่อยนะครับเพราะว่าล้อของเขาเนี่ยยังไม่ติดซุ้มนะฮะก็สามารถที่จะตัดลูกยางให้ได้สักประมาณ นิดนึงนะครับตัดลูกยางช่วยได้นิดนึง แต่ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องตัดก็ได้เพราะว่าเขาเอาไปบรรทุกได้ไม่เยอะครับเขาเต็มที่เขาจะอยู่ประมาณตันเจ็ดตันแปดแค่นั้นเองครับ แหนบทรงหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้แหนบเราก็จะยาวสุดหัวเลยนะครับ นี่ฮะเป็นแหนบตรงรุ่นยาวสุดหัวเลยครับ ให้ดูครับประมาณนี้นะ ทรงแหนบด้านหน้าก็จะประมาณนี้ โอเคลูกค้าต้องการขับรถเบานิ่มตามปกตินะครับ ให้ดูครับ เป็นรถไฮแลนเดอร์ครับยกสูงนะ ข้างหลังใช้ล้อสิบห้าข้างหน้าใช้ล้อสิบแปดนะครับทรงจะอยู่ประมาณนี้เลย ให้ดูนิดนึง ก็ถ้าถามว่าบรรทุกแค่ตันเจ็ดตันแปดไม่นั่งนะครับนะก็อาจจะไม่นั่งแต่ว่าถ้าสองตันเนี่ยพอดีพอดีลงมานั่งพอดีพอดีเลยครับ แหนบอยู่ทรงนี้ครับ แหนบชุดล่างก็แอนนิดหน่อยนะครับ ถ้าเราอยากจะให้มีช่วงรับน้ำหนักได้มากกว่านี้อีกนะครับเราก็ดึงแหนบขั้นกลางออกก็ได้นะครับแล้วก็ให้แหนบชุดบนแหนบชุดล่างลงมา ใกล้กันมากที่สุดนะครับเราก็จะสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่านี้อีกแต่ลูกค้าต้องการ ให้รถเบานั้นขับนิ่มนะครับเราจึงไม่สามารถที่จะเซตแหนบให้มันใกล้กันได้เดี๋ยวรถเบาแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบนึงนะครับ นี่ก็คือรถหนักนะฮะ ให้ดูครับรถหนักจะอยู่ประมาณตรงนี้ อืมอยู่ประมาณนี้เลย นี่ครับถ้าเป็นรถเบาก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ เหลือช่วงเด้งให้นิดหน่อยประมาณนิ้วครึ่งได้นะครับขับรถเบาก็จะนิ่มตามปกตินะฮะ แหนบจะอยู่ทรงตรงนะครับ ให้ดูทรงแหนบด้านหน้าครับก็จะเหลือช่วงเด้งอยู่นิดหน่อยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับรถตัวสูงนะฮะเราจะให้เหลือช่วงเด้งมากเขาก็จะย่อลงมานั่งเพลาก่อน แต่ถ้าเหลือช่วงเด้งน้อย เขารับน้ำหนักไวก็จริงรับน้ำหนักได้เยอะก็จริงแต่รถเบาก็จะแข็งอีกนะครับ ได้อย่างเสียอย่างครับก็ต้องแลกเอาครับนะฮะอ่ะโอเควันนี้เราก็มาเซต แหนบให้กับรถ Highlander นะครับรถยกสูง ย้ายเพลามาแล้วก็เอามาดัดแปลงทำกันเพื่อเอาไปบรรทุกนะฮะโอเค ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ อันนี้ก็เป็นรถยกสูงนะฮะให้ดูครับแก้มโป่งเป็นรถตัวสูงเลย โอเคเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะครับ ให้กับรถของท่านนะฮะ ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตัวต่ำรถตัวเตี้ยรถตัวสูงได้หมดเลยนะครับโอเค bye bye รักนะจุ๊บจุ๊บ bye bye ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดินทางปลอดภัยครับ จัดให้ เรียบร้อย สวยงาม ทรงสวยครับ Highlander ครับ Highlander